Can we be friends?
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา 4:33 ค่ะ อันยอง คือไม่ ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะไลฟ์วันนี้ แต่ว่าเหงานั่นแหละค่ะ ก็เลยมาไลฟ์ ทุกคนคิดถึงกันหรือเปล่า แต่ว่าหนูไม่เห็นเมนขึ้นเลยอะ หรือว่าเน็ตหนูช้าอีกแล้วเหรอ คือครั้งนี้ใช้ Wi-Fi บ้านนะคะ ไม่ได้ใช้ Wi-Fi ตัวเอง ก็ไม่รู้ว่าเน็ตจะเร็วเปล่า มาเลยครับ ทุกคนหนูว่าแบบมันขึ้นไม่หมดอะ ตอนนี้ของหนูมันขึ้นคนดูแค่27คนเองอะ อ๋อแสดงว่าเน็ตมันจะค่อยๆมาใช่ไหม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  สวัสดีค่ะ เผาคนใน BNK ไม่ได้นะ เปิดมาก็เผาเลยเหรอคะ ฮัลโหล เหงาจริงปะ เหงามาก คือตอนแรกฉันจะไม่ไลฟ์แต่ว่าฉันเหงาไอ้แก แต่หน้าม้ามันมาก แป๊บหนึ่งนะ หาอะไรเอาผมขึ้นก่อน คือหน้าม้าแบบไม่เป็นใจเลยวันเนี้ย ลองมาลาลีน โอ้ yes แป๊บหนึ่งนะคะ เห็นเจินแลกพบสบตามองกัน คือหนูร้องเพลงนี้บ่อยมากถามมินได้ คือกลับจากโรงเรียนก็ร้องแบบกรอกใส่หูมินอะ มองครั้งหนึ่งฉันจะรอดมา ชุดแบลกรุบ ใช่เราไปกินข้าวมาแล้วกลับมาไลฟ์ดำน้ำ เห็นเฉินแรกพบสบตามองครั้งหนึ่งจึงนี่คือเพลงมักนาลีนของมีนค่ะ เพลง มักนาลีนใช่ไหม ได้ มีนอยากให้ลองใช่ไหม จัดให้ คือวันนี้ไปนั่งดูคลิปที่แฟนคลับตัดให้เป็นคลิปที่เราไลฟ์ด้วยกันกับเพื่อนๆใช่ไหม เรารู้สึกคิดถึงเพื่อนๆมาก แล้วก็เลยแบบว่า ทักไปหาเพื่อนๆในกลุ่มว่าแบบเนี่ยดูอันนี้แล้วขำมาก คือเราอะชอบดูแบบว่าพวกคลิปที่แบบ เขาตัดกันอะ พวกที่มันตลกตลกอะ เธอร้องเพลงตัวเองสิ โอเค เดี๋ยวไปฝึกร้องเพลงตัวเองโอเคไหม อะไรพี่เจิ้นมาเหรอพี่เจิ้น คิดถึงพี่เจิ้นมาก เนี่ยขำอันนั้นมากที่พี่เจิ้นบอกว่า นี่พี่อยากกินลูกนั้นนะ ที่มันเป็นคลิปที่แฟนคลับตัดให้ เดี๋ยวเปิดให้ดูค่ะทุกคน มันตลกมากเลยอะ คือแบบเสียงเข้าห้องดำมาก จริง หาก่อนนะครัช มันอยู่ในทวิตเตอร์ อยู่ในทวต คลิปนี้
มาค่ะสู่อีฟอฟอนี้เป็นไดโนเสาร์อีฟอเป็น
อันนี้คือ เราไลฟ์ด้วยกัน
ทุกคนต้อง
ตอนคืน
ก็จะอีฟอใส่
ไปดูกันเองนะคะ เพราะว่าเราเปิดอย่างนี้ไม่ได้เสียงเข้าคุกค่ะ ไม่ใช่เสียงคุกเสียงเข้าห้องดำค่ะ พวกเราอยู่ห้องดำข้างหนึ่งมาตลอด ใช่ แฟนคลับรู้ทุกคนรู้ ว่าขาข้างหนึ่งเราอยู่ที่ห้องดำตลอด ใช่เราอยู่ด้วยกันเราเถียงกันเก่งมากแต่เราก็รักกัน นี่แล้วก็ไปดูคลิปนึงที่ ไลฟ์กับมีนสิตาใช่ไหม แล้วก็ส่งให้มีน แล้วทีเนี้ย มีนก็คือหนูกับมีนทะเลาะกัน ทั้งไลฟ์อะ แบบเรื่องกินเรื่องแบบ ทุกอย่าง ควรอันนี้คือคิ้วหนูแตกมันไม่ใช่แบบว่าเป็นสไตล์หรืออะไรที่มันแบบ ไม่ได้ไปกันคิ้วให้มันแบบอันนั้น คือคิ้วแตกแต่เด็กคือหัวชนขอบโต๊ะ น่าสงสารไหมตอนเด็กดื้อเนาะ เฮ้ยมาดิครับใส่เดี่ยวมาดิครับ ก็มาดิครับ ใส่สามโกนหัวเลยโอเค skinhead โอเคนะ skinhead กด3ค่ะ แล้วก็เราจะมาเล่าเรื่องลี้ลับเรื่องหนึ่งก็คือว่า ตอนกลางคืนใช่ป่ะประมาณตีสองตีสามอะไรเงี้ย คือหนูคิดว่ามันมีพลังงานบางอย่าง ก็คือว่าหนูนอนอยู่แล้วดีแบบว่า หนูก็จะวางมันเป็นชั้นใช่ไหม แล้วก็มันจะเป็นแบบพวกแท่งไฟพวกอัลบั้มหนูก็จะวางใส่เข้าไปในนั้น แล้วทีเนี้ยไฟมันก็แบบกระพริบขึ้นเองอะเป็นแท่งไฟอะไม่ใช่แท่งไฟนี้นะเป็นแท่งไฟที่มันโบกโบกแบบ ใช่คือมันจะแบบ กระพริบได้ไงเก็ตป่ะว่าแบบมันต้องกดเปิดเท่านั้นอะแล้วตอนนั้นคือแบบหนูกลัวมาก และหนูก็แบบไปคอแบบกับเพื่อนทิ้งไว้ แล้วก็แบบไม่กล้านอนอะไรเงี้ย แต่ที่จริงอะถ้าแบบนอนไปก่อนหน้านั้นก็คงจะดี จะได้ไม่ต้องแบบรู้ตัวว่าแบบเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย ใช่น่ากลัวมาก ทั้งที่แบบว่า ถ่านไฟมันหมดนานแล้วอะคือแบบเคยไปนาน เคยไปคอนเสิร์ตนานแล้วไง แล้วแบบว่าถ่านมันน่าจะหมดแล้วประมาณ2ปีที่แล้วอะไรเงี้ย แล้วอยู่ดีมันก็เปิดขึ้นมาใหม่ หนูก็เลยเอามันลงไปข้างล่างแล้วหนูไม่กล้าเอามันขึ้นมาข้างบนเลย
คิด มันดีต่อหัวใจ เพราะเธอเลยใช่ไหม ใจเลยปั่นป่วน
เอาเลยแล้ว บ๊ายบายค่ะ